มีกฎข้อหนึ่งนะครับที่คนที่อยากจะมีคู่รักที่ใช่ อยากจะหาแฟนที่ใช่เนี่ยคุณจะต้อง follow แล้วกฎนี้ทำให้ผมเนี่ยได้เจอแมรี่นะครับกฎนั้นคืออะไรแมรี่
The law of not settling.
กฎของการที่ไม่ยอมรับสิ่งที่ด้อยค่ากว่าที่เรารู้เหมือนกันคือ settle คำนี้ต้องอธิบายนิดหนึ่งความภาษาอังกฤษคำว่า settle มันไม่มีในภาษาไทยนะครับ settle แปลว่าอะไร settle แปลว่าเอาแค่นี้ก็ได้นะมันคือ
ก็ พอพอแล้วพอแล้ว
คนไทยใช้คำว่าปลงประมาณนั้นคนไทยใช้คำว่าปลงใจประมาณนั้นแต่คุณต้องแยกให้ออกนะระหว่างคำว่าปลงกับปล่อยวาง
อืม
ปล่อยวางเป็นเรื่องดี ปล่อยวางผลลัพธ์ทำให้ดีที่สุด
อือฮึ
ในขณะนี้ทำให้ดีที่สุด แล้วปล่อยวางผลลัพธ์แล้วออกมาเดี๋ยวผลลัพธ์ออกมาดีเอง แต่ว่ามันแตกต่างกับคำว่า settle settle คือ โอ้ยเราคงก็ได้แค่นี้ชีวิตเนี้ยอันมันอารมณ์ประมาณนี้มันเกี่ยวกับทุกอย่างของชีวิตคุณด้วยนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักที่ใช่ คุณอย่า settle คุณตั้งเป้าที่มันเร้าใจคุณ แล้วมุ่งไปในทางนั้น แล้วคือคุณจะมีพลังอ่ะ เมื่อคุณมุ่งไปหาสิ่งที่อยากได้จริง ๆ ใช่ไหมมารี
ใช่มีหลายคนนี่อันนี้เจอผู้หญิงไทยเยอะมากที่ทำแบบนี้นะคะ คือเขายอมแต่งงานกับผู้ชายที่เขาแบบเขาก็โอเคเขาก็เฉยเฉยผู้หญิง
ไม่ได้ทำให้หัวใจตื่นเต้นเท่าไหร่
ใช่ผู้หญิงเขาก็บอกกับตัวเองว่าก็คงได้ดีแค่นี้
ใช่ใช่
คงหาดีกว่านี้ไม่เจอแล้วก็เลยโอเคก็จะแต่งงานเลยเพราะว่าดีกว่าไม่แต่ง
ใช่แล้วเออ อืม อืม
แต่ขอบอกนะคะไม่แต่งดีกว่าแต่งกับคนที่ไม่ใช่
ใช่ ใช่ เพราะว่า
ไม่แต่งดีกว่า
ถูกต้อง เพราะว่ามันมีคำหนึ่งจากหนังเรื่องหนึ่งนะพูดดีมากเลย เขาบอกว่าการแต่งงานเนี่ยมันก็ยากพอแล้ว ที่จะมา settle ที่จะมาปลงคุณจะต้องแต่งงานกับคนที่แบบทำให้คุณเร้าใจคุณ
อืม
แล้วก็แบบดูคุณสมบัติคือสิ่งที่เราอยากได้และเราอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย แล้วพอแต่งงานแล้วมันก็จะมีเรื่องท้าทายอะไรของมันเอง แต่ว่าขนาดกับคนที่ใช่นะยังเป็นแบบนั้นเลย
ใช่ อือฮึ
แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่จะขนาดไหน เข้าใจป่ะ
อืม
คุณจะไม่มีพลังงานจะไม่มีความอยากที่จะไปพยายาม ยิ่งกับคนที่ไม่ใช่เจอคนที่ไม่ใช่แล้ว หรือว่าคนที่แบบมันกินเหล้ามันสูบบุหรี่มันเที่ยวผู้หญิงอะไรอย่างนี้ก็มันคงได้แค่นี้ชีวิตฉันมันฉันก็เป็นแบบนี้มันไม่ได้นะครับ
แค่นี้
แล้วอีกข้อสำคัญคือเราจะต้องพัฒนาคุณค่าตัวเราเองด้วย
อืม
อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยฉันดีเธอเกินไปที่จะมารับเธออย่างเธอ มันไม่ใช่อารมณ์นั้นนะครับอย่าเข้าใจผิด
<laughs> ไม่ใช่
มันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่านี่ฉันอยากได้คนคุณสมบัติประเภทนี้
ไม่ใช่
อย่างที่ผมตั้งเป้าว่าอยากจะได้คนคุณสมบัติแบบแมรี่แต่ผมเขียนไว้ได้หมดเลย มีต้องมีอะไรบ้าง เสร็จแล้วผมพัฒนาให้เป็นตัวคนที่สมควรค่าที่จะได้รับคนแบบนี้ เก็ตไหมครับ คุณตั้งเป้าคุณสมบัติที่เป็นอุดมคติของคุณเลย ให้มันดูสูงสูงสูงเข้าไว้ไม่เป็นไร แต่คุณพัฒนาตัวเองให้เหมาะ
กับคนนั้น
ใช่แล้วให้เป็นคนคู่ควรกับคนนั้น แล้วคุณจะอยู่แบบมีแบบเรามีพลังเว้ยเราทำรู้เราทำไปเพื่ออะไร รู้ว่าเราพัฒนาตัวเองไปเพื่ออะไร รู้ว่าเราจะสวยหุ่นดี หน้าตาหล่อขึ้น ดูดีขึ้นเอ็กซ์ไซส์มากขึ้น เรารู้ว่าอย่างน้อยฉันมีเป้าหมายเว้ยฉันจะได้มีคู่ที่ฉัน เร้าใจฉันจริงๆ โอเคนะครับ อันนี้ใช้ได้กับทุกเรื่องเกินเรื่องของคู่ด้วย ผมใช้เทคนิคนี้มาตลอดชีวิต ผมมั่นใจเลยว่ามันจะ work สำหรับคุณ เพราะมันเป็นกฎแห่งการตั้งเป้า ผมศึกษาเรื่องนี้มาตลอดชีวิต ถ้าใครอยากจะมา private coaching กับผมหรือกับแมรี่นะครับ จะเป็นแมรี่ส่วนตัวก็ได้ เป็นผมส่วนตัวก็ได้นะครับ แต่ผมก็โค้ชในเรื่องของธุรกิจและเรื่องของความสำเร็จเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของชีวิตก็แมรี่จะช่วยได้ ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะโค้ชคู่ก็ได้นะครับผมบางทีผมก็มาเป็นผู้ช่วยโค้ชให้แมรี่ด้วย <laughs> โอเค ถ้างั้นก็ขอลากันแค่นี้เดี๋ยวจะโชว์ก่อนว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่ไหนกัน เพื่อนของเราชวนมาที่บ้านของเขานะครับ แล้วก็
อยู่ในภูเขา
เขาชวนมานอนที่นี่2 คืน แล้วก็โอ้โหบ้านใหญ่มีตั้งหลายหลังด้วยนะ แล้วเขาให้เราหลังหนึ่งเลยนะ โอ้โห สวยมากเลยตรงนี้ นี่ดูวิวอีกรอบนึง สวยไหม
นี่ดูขนาดของอันนี้เป็นที่ต่อไฟ เขาเรียกว่าอะไร
เตาผิงไฟ
ใหญ่มาก <laughs> ต้องดูความใหญ่ของมัน
นี่เดี๋ยวเขาไปดู <laughs> ว้าว
ยิ่งใหญ่
ใหญ่มากเนี่ยสุดยอดเลย
เออ
แล้วก็ดูรอบๆบ้าน โอ้โห กว้างใหญ่ไพศาลแล้วนี่คุณมันไปได้ตลอดแล้ว มีทางลับทางลบอะไรเต็มไปหมด
<laughs>
ดูจนแบบโชว์ไม่หมดเลยเนี่ย ดูโอ้โห สุดยอดเลย
สนุกสนุกสนุก
แล้วก็
เราสองคนลาแค่นี้ก่อน
ขอลากันไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย